สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมะเหมี่ยวจะมาแบ่งปันนะสำหรับใครที่บอกว่าเอ๊ะจะเอาลิงก์ Facebook ส่วนตัวของตัวเองส่งให้เพื่อนยังไงนะ Line ก็ดีนะเพจก็ดีนะ YouTube ก็ดี Instagram ก็ดี ทวิตเตอร์ นะคะเราจะเอาลิงก์ออกมาจากนะ ลิงก์โปรไฟล์ของเราเนี่ยแหละเอาออกมาส่งต่อให้เพื่อนอย่างไรหรือสมมติว่าใครมีจิตลิงก์แบบนี้นะคะที่จะทำนามบัตรออนไลน์นะก็สามารถนะ ดูคลิปนี้แล้วก็เอาลิงก์นะ ไปใส่ในจิตลิงก์ได้เลยโอเคมาเริ่มกันเลยนะคะที่ตรง Facebook นะเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะทุกคนจะเห็นจุด3จุดตรงนี้ใช่ไหมคะให้กดจุด3จุดเลือกตรงนี้เลยค่ะคัดลอกลิงก์แล้วเราก็เอาไปวางนะคะในโน้ตเนี่ยแหละในโทรศัพท์ของเราเนี่ยแหละนะคะ เอาไปพักไว้ก่อนนะทุกคน สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะคะแล้วก็เอามาวางได้เลยนะคะใส่นิดนึงนะคะว่าอันนี้มันเป็นลิงก์ Facebook ส่วนตัวของเรา ถ้าใครมีเพจนะคะก็สามารถทำได้นะเหมือนกันเลยนะคะก็เข้าไปที่เพจของเรานะคะเพจการขายหรือจะเป็นเพจในเรื่องของการแบ่งปันนะคะเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็สไลด์มาตรงนี้ค่ะคำว่าเพิ่มเติมค่ะ แล้วเลื่อนลงไปนะคะจะเจอคำว่านะคัดลอกลิงก์ไปยังเพจใช้ตัวนี้นะทุกคน เราก็เอามาวางที่ในโน้ตเหมือนเดิม เขียนสักนิดนึงนะว่าเป็นเพจ Facebook โอเคไหมคะ <laughs> ต่อไปนะคะเราจะไปกันที่ตรงไหนดีเอ่ย อันนี้เพจไปแล้วเนาะใครที่มีหลายๆเพจก็นะคะทำเหมือนกันนะคะ แล้วเราจะไปที่ Line ค่ะหลายๆคนน่าจะถามมากเลยเอ้ย Line อ่ะจะเอาลิงก์ Line ส่วนตัวเราอ่ะ เอาออกมายังไงนะคะ ทีนี้ค่ะไปตรงหน้าหลักค่ะไปกดตรงที่รูปคนนะคะเพิ่มเพื่อน แล้วก็ไปกดคำว่าเชิญค่ะ เลือก SMS ค่ะ เลือกตรงนี้ค่ะใครอะไรก็ได้นะคะสักหนึ่งคน ที่ไม่มี รูปสัญลักษณ์ LINE อะค่ะ แล้วก็กดคำว่าเชิญ เลือกเป็นข้อความนะทุกคน แล้วเราจะมาคัดลอกลิงก์จากตรงนี้นะคะ เราไม่ได้ส่งข้อความจริงๆนะทุกคนเราแค่จะเอาลิงก์เฉยๆพอเราคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่ในโน้ตของเราเหมือนเดิม <laughs> เขียนนิดนึงนะคะ บอกว่าอันนี้คือลิงก์ LINE นะสำหรับใครที่มี Line OA นะคะ Line OA หรือ Line Official นะคะ ก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ได้เหมือนกันนะทุกคน อ่ะ ไปกันที่ Line OA นะคะYouTube ก่อนละกัน <laughs> ช่อง YouTube สำหรับใครที่มี YouTube นะคะ มีช่องของตัวเองนะ เข้าไปคลิกที่ช่องของตัวเองเลยนะคะ ช่องของคุณนะ เสร็จปุ๊บนะคะ เห็นจุด3จุดมุมบนขวาไหม คลิก1ครั้ง เลือกคำว่าแชร์ค่ะ เลือกคัดลอกลิงก์จ้า ไปที่เดิมเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปที่ตรงสมุดโน้ตของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือช่อง YouTube กดวางได้เลย หลักๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะมีประมาณ4ลิงก์นะคะ ที่หลักๆที่คนส่วนใหญ่มีอ๋อลืมไปนะคะ จะมีในช่องของ TikTok ด้วย โอเคนะคะ ไปที่ตรงคำว่าโปรไฟล์ของเรา เลือก3ขีดด้านบนนะทุกคน มุมบนขวา สไลด์เลื่อนลงมา ไม่ใช่ ไปที่ตรงคำว่าแชร์โปรไฟล์ แล้วก็เลื่อนออกไปนะคะ มันจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ กดคัดลอกลิงก์ค่ะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน เอามาวางที่โน้ตเลยค่ะ ก็คือจริงๆหลักๆของทุกคนก็จะมีประมาณนี้เนาะนะคะ Line Facebook YouTube นะคะ เพจ Facebook ถ้ามีเนาะ แล้วก็ทีนี้แถมให้นะสำหรับใครที่มี Line OA นะคะ หรือ Line at Official นั่นเองเนาะ เข้ามาตรงที่ Line at นะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปนะ เลือกตรงนะคะ Line at ของเรานะ แล้วมันจะมีคำว่า อะไรนะ Giant Face อันเนี้ยพูดผิดพูดถูกไม่รู้อ่ะ แล้วก็กด Copy Link ดูตามภาพเลยนะทุกคน <laughs> แล้วก็เขียนไปนิดนึงว่าเป็น Line OA โอเคไหม ใช่ สำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจะให้แบบ ลูกค้าหรือใครก็แล้วแต่นะคะ ทักไลน์ส่วนตัวอะไรแบบนี้เนาะนะคะมี Line OA แล้วก็ไปเลือกที่ Line OA ได้เลยนะ ต่อไปนะคะ แถมให้อีกอันนึงคือ Twitter นะคะ เราเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราเหมือนเดิมค่ะทุกคน คลิกไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็เลือกจุด 3 จุดเหมือนเดิม เลือกคำว่าแบ่งปันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สไลด์เลื่อนไปนะคะ คัดลอกไปที่คลิปบอร์ดนะคะ มะเหมี่ยวไม่แน่ใจว่าคนที่เป็น ระบบของ iOS หรือ Android เนี่ย มันคล้ายกันไหมนะคะ มันอาจจะแบบว่าคำมันอาจจะแปลงกันนิดนึงเนาะนะคะ แต่ก็เลือกตรงที่คำว่าคัดลอกไปแล้วกันเนาะ โอเคนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการนำลิงก์ส่วนตัวของเรานะคะ เอาออกมานะ สามารถที่จะนำไปแบ่งปันนะคะ หรือว่าสามารถที่จะนำเอาไป แปะนะคะในจิตลิงก์